สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆไปปลูกใบแมงลักนะคะ ไปปลูกต้นแมงลักจากส่วนยอดของแมงลัก อันนี้คือเราเด็ดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเด็ดเอาเฉพาะยอดอ่อนของแมงลักเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทำการปักชำนะคะ ตัวนี้นะคะไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยแล้วก็ที่บาห์เรนนะคะ เขาเรียกชื่ออะไรเนาะ ตัวนี้แม่เจี๊ยบเห็นคนอาหรับนะคะ เขาชอบเอามากินเป็นสลัด แต่ว่าแม่เจี๊ยบเห็นว่าแม่ย่าชอบกินเนาะ ก็เลยเดี๋ยวจะเอาไปทำการปักชำนะคะ หรือว่าขยายพันธุ์เอาไว้เยอะๆนะคะ แม่ย่าจะได้มาเด็ดกินเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำการปลูกแมงลักนะคะ จากส่วนยอดกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้นะคะ ปลูกลงกระถางตัวนี้เพื่อเป็นการประหยัดพื้นที่ด้วย ปลูกกระถางเดียวกันนะคะ กับกระถางของเคลสีม่วง ตัวนี้นะคะเป็นเคลสีเขียว แต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคะ ตอนนี้นะคะก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปปลูกใบแมงลักต่อเลยนะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราปักชำเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปักชำแมงลักนะคะ ในกระถางนี้ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบจะถอนต้นอะไรนะ ผักกาดขาวนะคะ เป็นผักกาดขาวพันธุ์ขาวนวลเนาะ เดี๋ยวเราค่อยปลูกใหม่นะคะ เราจะถอนทิ้งก่อน ถอนเอาไปกินนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าเราจะใช้พื้นที่ในการปลูกผัก ผักพวกนี้ไม่ค่อยทนแดดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นตำลึงที่เราปักชำวันก่อนเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นตำลึง ลุ้นนะคะว่าเขาจะรอดหรือเปล่าเนาะ นี่เราได้พื้นที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นสะระแหน่ที่ปักชำรอบที่แล้วนะคะ นี่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนจะเจอปัญหาแบบนี้นะคะ ต้นข่าของเราไม่โตเลย อยู่แบบนี้นานแล้วนะคะ อันนี้เป็นผักโขมบ้าน นี่ เด็ดไปเที่ยวที่แล้ว อันนี้ก็สะระแหน่นะคะ อันนี้สะระแหน่ของเรา ที่เราทำการปักชำ ส่วนนี้เป็นพริกนะคะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า อุ๊ย นี่เจอ นี่ค่ะ นี่กำลังจะแตกแขนงนะคะ ตำลึงของเรากำลังแตกแขนง เดี๋ยวดูฝั่งนี้ โอ้ นี่กำลังแตกแขนงเลยค่ะ นี่กำลังแตกยอดอ่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นโคลาบี้นะคะ โคลาบี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ช่วงนี้เข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ ช่วงนี้เข้าหน้าร้อนแล้ว โคลาบี้ของเราไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคะ เป็นเมล็ดที่เราเอามาหยอดเอาไว้เนาะ นี่เห็นไหมตายแล้วหนึ่งต้น ต้นนี้ก็เป็นตำลึง แต่ยังไม่เห็นยอดอ่อนเลยนะคะ ยังไม่เห็นแตกยอดเลย เราได้พื้นที่แล้วนะคะ ตรงนี้ เราก็ปลูกพืชหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนแล้วอากาศก็ร้อนด้วย แดดก็แรงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปลูกก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็นใบแมงลักนะคะ ต้นแมงลักที่เราปักชำจากยอดนะคะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าก็รอลุ้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อน ปลูกช่วงหน้าร้อนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็น น่าจะเป็นโรคนะคะ หรือยังไงไม่แน่ใจเนาะ เพราะว่ามันเข้าหน้าร้อนมันจะเป็นแบบนี้ทุกปีนะคะ ไม่มีปีไหนที่จะไม่เป็นเลย เดี๋ยวตัดแล้วก็ปักชำ อันนี้ก็ตัด แล้วก็ปักชำตัดแล้วก็ปักชำอันนี้นะคะก็เป็นผักที่เราเก็บเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวเราจะเก็บ ขึ้นช่ายอีกนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้เรามีเมนู ปลานิลนึ่งมะนาวนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บ ขึ้นช่าย อันนี้เป็นกะเพราเขียวกะเพราเขียวของเรานี่อีกต้นหนึ่งค่ะอีกกระถางหนึ่ง เอามาหลบแดดนะคะด้านใน โอ้โหแห้งมากเลย ไม่มีน้ำเลยนะคะอันนี้ ต้นมะเขือของเรายังไม่ได้มีเวลาเอาลงปลูกเลยนะคะ ดู ต้นนี้ตายแล้วนะคะเดี๋ยวจะเอาลงปลูกแทนต้นนี้ ถอนทิ้งไปเลย ทำการเด็ดยอดนะคะเดี๋ยวแม่เจี๊ยบจะเด็ดยอด ตัวนี้เพราะว่าเขาจะได้แตกนะคะนี่ค่ะ เด็ดยอดทิ้งนะคะ กะเพรา หอมมากๆเลยค่ะ คล้ายๆ ใบยี่หร่าเลยเนาะ ใบเขาใหญ่นะคะเขาคล้ายๆใบยี่หร่า กลิ่นหอมหอมแรงมากๆเลยนะคะ ใส่ไม่กี่ใบนี่ก็ กลิ่นฉุนเลยนะเนี่ย อันนี้เป็นโหระพาของเราพอได้กินนะคะโหระพา ขึ้นช่ายก็ยังมีอีก เนี่ยโหระพาก็มีหลายต้นอยู่นะพอได้กินนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนก็ ปลูกอะไรค่อนข้างยากอันนี้เป็นขึ้นช่ายของเรา เดี๋ยวเราจะมาเก็บขึ้นช่ายนะคะมาเด็ดขึ้นช่ายไปทำ ปลานิลนึ่งมะนาวพรุ่งนี้ ให้พ่อโย่งกับน้องทัชชากินนะคะ เด็ดใบรอบๆนะคะเด็ดใบด้านนอก เดี๋ยว <coughs> เขาก็แตกใหม่นะคะ